พนารัตน์ พงศ์สุขรัตน์ค่ะแล้วอยู่จังหวัดแพร่ ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอตอนนี้ก็คือที่ปรุงดินแล้วก็ทำสองอย่างก็คือจะเป็นปุ๋ยใบไม้กับ ดินพร้อมปลูกค่ะชุมชนน่าจะเป็นที่ไม่มีที่ทิ้งใบไม้แล้วก็จะเผากันอะไรเงี้ยหรือว่าทำการเกษตรแล้วก็เผาคนที่ขายปุ๋ยในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาไปซื้อจากที่อื่นเลยแต่เอามาสองอันนี้มารวมกันเอ๊ะทำไมเราไม่ผลิตเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าลองดูว่าถ้าเอาสองส่วนแม่ค้ากับส่วนของปัญหาชุมชนมารวมกันแล้วลองแก้ปัญหาดูมันจะได้ผลไหมก็เกิดเป็นแนวคิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะแล้วที่อื่นเนี่ยจะเป็นปุ๋ยใบช้ำชาอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีแทบจะไม่มีเลยที่เกี่ยวกับใบสักใบสักมีคุณสมบัติที่โปร่งอะไรมากเราก็คิดว่าตรงนี้เรามีจุดเด่นแล้วก็เราจะเพิ่มจุดเด่นอีกอย่างคือพวกที่เป็นที่ชาวบ้านเขาปลูกอ้อยปลูกอะไรปลูกถั่วปลูกข้าวโพดเนี่ยเอามาทำทั้งหมดแล้วจะทำเป็นแพ็กเกจเล็กลงแล้วก็จะทำเป็นเหมือนกับมีพร้อมปลูกหมายถึงว่ามีเมล็ดพันธุ์มีอะไรไปรดน้ำก็ได้กินผักบุ้งหนึ่งตะกร้าอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำแตกต่างอย่างนี้ค่ะตอนแรกเลยพี่คาดหวังว่าพี่จะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแผนธุรกิจเนี่ยจะไปเขียนให้กับชุมชนแล้วก็คนที่จะเริ่มกิจกรรมกับเราได้เลยแล้วก็สามารถมีแนวทางที่จะทำแล้วไปเริ่มกับในชุมชนที่ต่อยอดตรงนั้นมาได้เลยค่ะคิดว่าอย่างน้อยๆได้แผนธุรกิจแล้วก็ได้เครือข่ายที่รูปแบบที่เขาทำมาก่อนเราค่ะน่าจะได้จากที่นี่ไปค่ะเกินความคาดหมายเลย <laughs> เพราะว่าพี่ไม่เคยเข้าแบบนี้เลยอย่างระบบราชการอย่างแผนเนี่ยปกติพี่เป็นคนที่ทำแผนเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ของทางหน่วยราชการมาแต่พอมาตรงนี้นี่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือว่ามีความรู้ใหม่เลยแล้วก็มีความรู้ที่ลึกขึ้นมากมองถึงความต้องการลูกค้าอะไรลึกขึ้นไปมากก็คือเหมือนกับมันต่างกันแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นมาแบบคือเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนแนวคิดไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าถ้าจากนี้ไปเราจะเริ่มทำเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยเราจะมีคนที่สนับสนุนเกี่ยวกับความรู้ของชาวบ้านนี่คือจะเป็นเทศบาลเป็นอะไรอย่างแล้วแต่พอของเราเนี่ย เราก็เอาคนที่เขาเป็นแม่ค้าเป็นคนที่จะรับซื้อน่ะมาร่วมด้วยแล้วคือแต่เราเป็นคนกลางที่จะผลิตเลยทุนนี่ก็คือเราพอจะมีอยู่บ้างเพราะปุ๋ยของเรามีอีกอย่างจุดเด่นอีกอย่างคือเริ่มจากที่เป็นไม่ต้องลงทุนมากค่ะเพราะพื้นฐานคือถ้าถุงนึงได้ก็คือจะประมาณ6 บาทเป็นทุนแล้วบางทีใบไม้ได้มาฟรีอะไรเงี้ยค่ะก็ดินก็ไม่ต้องลงทุนมากและเครื่องจักรในชุมชนเราสามารถเอามาใช้แล้วหรือเป็นลักษณะเช่าแล้วลองผลิตได้เลยค่ะ ก็จะทดลองกันเลยค่ะขอบคุณโครงการมากๆเลยเพราะว่าตอนสมัครมาเนี่ยเพราะเราไม่มีธุรกิจเหมือนเพื่อนเนาะมานั่งฟังตอนแรกที่ซูมเนี่ยความรู้สึกว่าเอ๊ะเราคงไปต่อไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยคือมีผลิตภัณฑ์มีอาหารมีอะไรตอนแรกที่น้องโทรไปคือเรื่องโครงการเนี่ยพี่เดิมเราทำอย่างอื่นมาเราก็คิดว่าเฮ้ยการเกษตรหรือเราจะแปรรูปอะไรเงี้ยค่ะพอเราได้อย่างเงี้ยเราได้มากคือมากกว่าอีกอันคือพวกเทคโนโลยีเนาะพวกที่ว่าออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราไปใช้กับชีวิตประจำวันอย่างอื่นได้คิดธุรกิจต่อยอดอะไรได้ฝากขอบคุณโครงการแล้วน่าจะดำเนินโครงการแบบนี้อีก